ไป หัวใจฉันที่มีมันคงไม่เสื่อม
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่
ต่อให้ตัวต้องตายรักยังคงอยู่ ไม่มีวันหายไป
ทำที่พูด อยากจะ
ฉัน
พูดว่นเวอร์ไป้เรื่อย
ได นะตราบนานถึงกาลเวลาส่ง
เหมือน ในตามชื่ออันนี้เลยตามชื่ออันนี้เลย
จะรอแต่เธอผู้เดียวรักมันแม้จากไกล
ชื่อช่อง
จดจำฝัง
เราชื่ออะไรอะ จำชื่อช่องเราไม่ได้แหละ เดี๋ยวเราดูชื่อช่องเราก่อน เอ๊ชื่อช่องเราชื่อช่องอะไร Talk to much ช่องเราชื่อช่อง Talk to much Subscribe ให้เราด้วยนะ ไม่เป็นช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลย อันนี้เป็นคลิปแรกที่เราพูด ไม่รู้จะพูดอะไร นี่ตั้งเวลาไว้10 นาทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย พูดอะไรดี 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 พูดเรื่องวันนี้ละกัน วันนี้ไปทำงาน แต่ว่า มีเรื่องทัชใจอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลย เราอยู่ในกลุ่ม Open Chat Open Chat หนึ่งใช่ไหมในไลน์อ่ะ แล้วแบบ มันมีเพื่อนคนหนึ่ง เขา รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นฝ่ายขายนะ น่าจะเป็นฝ่ายขายแล้วนางทะเลาะกับ ไม่เชิงทะเลาะหรอก เหมือนกับมีปัญหากับหัวหน้างาน เขาให้นางออกไปขายของ แล้วพอขายได้แล้วก็เหมือนกับ ว่าเขาแบบเอาผลงานนั้นไป เอาผลงานของนางนั้นไป อารมณ์ประมาณนี้แล้วนางก็ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้กับฉันนะ ฉันรู้สึกไม่โอเคเลย ทำไมทำกับฉันแบบนี้ ฉันควรจะทำยังไงดี มาขอกำลังใจอะในกลุ่มนั้นก็พยายามบิวอารมณ์นางให้กำลังใจนาง ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยบอกว่า เราอะไม่ได้ให้กำลังใจนางหรอกนะ แต่เราก็เลยบอกไปว่า เราบอกนางไปว่า เอ้า ท่องคาถาอันนี้นะ เดินกลับไป <laughs> เดินกลับไปหา
ถึงเวลาพักเติมความอร่อยกับ Bites Time Crunchy
หัวหน้างานคนนั้น แล้วก็ บอก แล้วก็ไปพูด ไปท่องคาถานี้ คาถาบอกว่า โอเย โอเย เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็บอกว่า โอเย โอเย อะไรแบบนี้ โปเย โปเย นะโมตัสสะ นะโมพุทธายะ โอม นะโมพุทธายะ ก็แบบไม่อยากให้นางเครียด หรือนางอาจจะแล้วก็บอกว่า
เลยออกจากใจ ทั้ง
ลองเดินไปแบบนี้ก็ได้
ใจ พัดพาเพื่อให้ไปถึงผู้
เดินไปแล้วก็ เดินไป ไปเจอหน้าเขาใช่ไหม
ใด ที่ฉันนั้นยัง
แล้วก็พูดใส่หน้าเขาไปแบบนี้นะ บอกว่า โอ๊ย
นานแส นาน
เย็บกันหรือยัง
ต้องจาก
แล้วก็เดินกลับมาเราบอกให้นางพูดแบบนั้น
แค่นั้นจะได้รับรู้
<laughs> เราก็ ไม่รู้จะให้กำลังใจเขายังไงแต่เรารู้สึกว่า
คอย ห่วงหา
ความเครียดอะเราไม่ต้องแบกหรอก
กลิ่นที่เคยสัมผัส
ทำตัวบ้าๆบอๆไปแล้วก็ปล่อยให้ความเครียด
กายที่เคยสวมกอดฉันวิงวอนกับฟ้าและพาดวงดาวให้เธอยังนึกถึงบุพเพสันประสงค์
เป็นของคนอื่นซะเราถ่ายโอนความเครียด ไป ให้คนอื่นละกันเราไม่อยากเครียดก็
รอได้พบสักวันหนึ่งความคิดถึงของฉันไม่เคยแปล
อ้องไปก็ทำตัวอ้องทำตัวเบอร์ไปเลยก็ปล่
เปลี่ยนไป
อยหน้าที่ความเครียดให้เป็นของฝั่งตรงข้ามเราเราไม่ต้องไปเครียด
ขอมีเพียงแค่เธอผู้เดียวตลอ
ให้เขาไป เขาอยากเครียดเหรอได้เอาไปเลย
ดไป หัวใจฉันที่มีมันคงไม่เสื่อ
เราบอกว่าโอ๊ย โอเคเอาไปเลยไม่เครียด
มคลาย
เราไม่ต้องเครียดนะ
ต่อให้ตัวต้องตายรักยังคงอยู่ไม่มีวันหายไป
เรายอมรับแล้วก็ปล่อยวาง ไม
ฉัน่
ใช่ปล่อยธรรมดานะโยน
ตราบนานถึงกาลเวลาส่ง
ให้ไปเลย โยนไปเลย
ไข
ไม่ต้องไปแคร์นะคะใครที่แบบกำลังมีความ
จะรอแต่เธอผู้เดียว
ใครที่แบบกำลังเครียดกำลังท้อ
จะจำฝังตรึงหัวใจไม่ไกล
กับชีวิตไม่ต้องเครียด โยนทิ้งลงคลองเลยเพราะว่าวันหนึ่งอะ อยากให้รู้ว่าอ่ะให้มันผ่านวันนี้ไปพอผ่านวันนี้ไปแล้วก็ ยังไงมันก็มีวันพรุ่งนี้อ่ะก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นคนเดิม
จังฉันยังเฝ้าอธิษฐาน
จงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้ว
เรื่องราวแม้จะเป็นเพียง
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
ภาพฝัน
เราจะเป็นยังไงมันก็คือเรา
เท่านั้นฉันก็ยินดี
ไม่ต้องไปแคร์ใครนะใครจะพูดถึงเรายังไงก็ช่างไม่เป็นไร
ได้พบเธอ กลิ่นที่เคยสัมผัส กายที่เคยสวมกอดฉันวิงวอนกับฟ้าและพาดวงดาวให้เธอยังนึกถึง
เชื่อมั่น อยากให้เชื่อมั่นในตัวเอง นะไม่ต้องคิดมาก
บุพเพสันประสงค์
นะทุกคน
รอได้พบสักวันหนึ่งความคิดถึงของฉันไม่เคยแปลเปลี่ยนไป
ไม่อยากจะบอกให้สู้หรอกไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้กำลังสู้อยู่กับอะไร แค่
ขอมีเพียงแค่เธอผู้เดียวตลอดไป
อยากจะบอกว่า
หัวใจฉันที่มีมันคงไม่เสื่อ
ถ้าเหมือนท้อเหมือนเหงา อยากได้กำลังใจ
มคลาย
จากใครสักคน
ต่อให้ตัวต้องตายรักยังคงอยู่
อาจจะเดินไปกอดคนข้างๆก็ได้นะ
ไม่มีวันหาย
<laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหมกำลังใจ
นับตราบนานถึงกาลเวลาส่ง
จากคนแปลกหน้า
จะรอแต่
เฮ้ยเราว่ากำลังใจจากคนแปลกหน้ามันเป็นอะไรที่ แบบ
จะจำฝังตรึงหัวใจไม่ไกล
ที่ดีนะ คนแปลกหน้าให้กำลังใจเรา ได้ดีกว่าคนที่แบบเรารู้จักอีก
ฉันจะขอเฝ้ารอเพียงเธอไกลแสนไกล ฉันจะขอข้ามไปเพื่อเจอแม้ว่าชีพมันลายโลกแหลกสลายจะมีแค่เธอเรื่อยไปเสมอคงรักนิรันดร์ได้เพียงแต่เธอ
อยู่เฉยๆก็ฟินฟังเพลง อันนี้เพลงที่เปิดคออยู่ชื่อเพลงชาติหน้าฉันใด
หัวใจฉันที่มีมันคงไม่เสีย